สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ มาเที่ยวบ้านคุณแม่จ้า นี่มาเบิ่งบักฮุ่งเพิ่นต้นเตี้ยๆหนึ่ง ต้นเตี้ยๆนี่เป็นลูกดกมาก ลูกใหญ่เบิ่มเบิ่ม ใหญ่คักพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ก็ บ่แม่นอ้อยเด้อจ้า นี่ก็คือเป็นหญ้าให้วัวให้ควายเนาะนี่เป็นหญ้าให้วัวให้ควาย วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลย กล้วยเราก็ขึ้นงามงามจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีผักชี มีพริกเนาะ นี่ค่ะเพื่อนเราปลูกผักชีเนาะ ผักชีนี่ขึ้นสม่ำเสมอกันดีมาก แล้วปลูกผักชีเป็นทางยาวเลยดูนะ ผักชี แล้วก็มี มะเขือจ้ะ เขือก็กำลัง เป็นลูกเนาะ นี่เหมือนจะเป็นมะเขือตอแหลเนาะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นมะเขือพันธุ์อะไร พี่น้อง ที่เห็นนะ นี่ไง ได้แล้วลูกหนึ่งนี่กินกับน้ำพริกพี่น้อง กินกับน้ำพริกจ้ะ ตำแจ่วกับแซ่บ นี่หน่วยหนึ่ง ได้สองหน่วยแล้ว กินกับน้ำพริกพี่น้องเก็บไปกินกับน้ำพริกจ้า นี่บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวเดิน หาเก็บมะเขือสักหน่อยนะจ๊ะ พาพี่น้องเก็บยางเลาะเบิ่งมะเขือ เพื่อได้ไปแกง นี่ อันนี้ก็มะเขือน้อยจ้ะ คนละพันธุ์กัน นี่ ได้อยู่ ก็หลายแต่ใบเนาะจ้ะ หลายแต่ใบ นี่ก็ลูกหนึ่ง ก็พอกินแล้ว กินกระป่นกับแจ่วพี่น้อง แล้วก็ลูกหนึ่ง มันไม่ใช่อ้อยหนู หญ้าให้ควาย นี่จ้ามะเขือ กินกับน้ำพริก นู่นลูกหนึ่งลูก